สวัสดีจ้า ชาวราศีมีน ลัคนามีน ดวงรายเดือนกรกฎาคม 2567 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ไม่ต้องตกใจเสียงลูกชายอาจารย์เห่านะคะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ ไม่มีผีนะคะ อัดคลิปตอนกลางวันค่ะ ราศีมีน ใครที่คิดวางแผนในเรื่องของการจะทำอะไร หรือจะเริ่มต้นในไตรมาสที่ 3 ถือโอกาสดี 1 กรกฎาคมเริ่มต้นได้เลย การเปลี่ยนงานย้ายงาน การย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ใครจะจัดบ้านใหม่สังคายนาสะสางย้ายที่นอนย้ายมุมจัดโต๊ะทำงานใหม่เปลี่ยนแปลงได้เลย ใครจะเป็นนักร้องนักแสดงใครจะเข้าวงการบันเทิง ใครจะสอบแข่งขัน ใครจะไปประกวด ใครจะเป็นนักกีฬาจะไปคัดเลือก ใครจะสอบสัมภาษณ์ มีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จ The Sun คือโอกาส คือความหวัง ในความมืดมนมืดมิดที่ผ่านมาครึ่งปีแรกช่างมัน ครึ่งปีหลังดวงชะตาฟ้าเปิด พระอาทิตย์คือแสงสว่างส่องนำทาง ดอกทานตะวันคือความหวัง สัญลักษณ์ของไพ่ผ้าสีแดง อยู่ที่ตัวคุณนะ ความกระตือรือร้น ความมุมานะ ความพยายาม ขอให้ลุย ขอให้สู้ โอกาสมาถึงแล้วจ้า ฝนซาฟ้าใส ลุยแล้วก็ไปค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วอยู่กับที่ก็ต้องดิ้นรนขวนขวายที่จะพัฒนา แต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไร อาจารย์ว่าย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยก็ดีเหมือนกัน หรือใครอยากลองอะไรใหม่ๆ ทดลองสิ่งใหม่ ธุรกิจกิจการใหม่ก็ได้เหมือนกัน เพราะมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ ข้อเสียของชาวราศีมีนเป็นไพ่ธาตุน้ำ ธาตุน้ำจะมีความแปรปรวนค่อนข้างสูง ขอให้มั่นใจในตัวเอง อยากทำอะไรให้ลุย ถ้ากลัวความเสี่ยงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ สำหรับความรัก ใครอยากมีลูก บอกเลยนะไพ่เด็กโดดเด่น ใครอยากมีลูกมีบุตร มีโอกาสได้ลูกได้บุตรสมหวังดังใจ อารมณ์ช่วงนี้ผีบ้าผีบอ พยายามปรับ อยู่ด้วยกันด้วยความสมดุล แล้วมันจะอยู่กันอย่างมีความสุข คุณเองก็อย่าระวังระแวงอะไรมาก ไม่งั้นมันจะกลายเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว แล้วอยู่ด้วยกันไม่มีความสุข ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้ คู่แท้ในที่นี้อาจจะเป็นคนที่หน้าเด็ก อายุเด็กกว่า หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายลูกติด คนโสดเป็นจังหวะที่ดีของชีวิต ถ้าคุณพร้อมเปิดใจนะ คุณเปิดใจได้เลย แต่ช่วงเนี้ย คนราศีมีนค่อนข้างสับสนกับชีวิต แล้วอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนหลายอย่าง เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนจะมีความเป็นไบโพล่าอยู่นะ การเงินโดยรวมไม่ถือว่าแย่ การเงินอาจารย์ยังมองว่าดี แล้วครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าทำดีๆนะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนจะมีโอกาสชี้ช่องทางรวยเห็นแสงสว่างเห็นช่องทางเห็นโอกาสมีโอกาสสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นมีโอกาสปลดหนี้ได้ สิ่งสำคัญควรอุดรอยรั่วนะเพราะอาจารย์เห็นราศีมีนการเงินยังรั่วไหลรายจ่ายกระจุกกระจิกรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้ค่อนข้างเยอะ รับซ้ายจ่ายขวา ได้มาจ่ายไป การเงินยังคล่องตัวแต่ค่อนข้างรั่วไหล กระตือรือร้นนิดนึงนะอยากรวยอ่ะจังหวะเดือนนี้ขาขึ้นดังนั้นน้ำขึ้นรีบตัก ที่เหลือคือการรู้จักขี้งก ขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์อดออมรู้จักประหยัดบ้างรู้จักอดออมบ้างแล้วอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นไม่ใช่ว่าได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปปรับสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีแล้วช่วงนี้อาจารย์แนะนำ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้อาจารย์แนะนำนะองค์พระยานาคเรียกว่านาคเกี้ยวหรือนาคบาทเป็นสัญลักษณ์ของงูกินหางใครเก็บเงินไม่อยู่ใครที่การเงินรั่วไหลแนะนำมีบูชาของอาจารย์จะพกใส่กระเป๋าตังไว้ตลอด มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางหรือใครอยากเสริมมี3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายเสริมดวงการเงินถ้ารับ2องค์399 บาทส่งฟรีแถมพยัญพ่อปู่ศรีสุทโธให้ด้วยรับไปทั้งหมดนี่399ส่งฟรีแต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ โชคลาภมากับเด็กให้ลูกให้หลานน่ะจับหวยให้นะคะช่วงนี้ระวังปัญหาสายตาระวังน้ำย่อยและกรดไหลย้อนสำหรับใครที่เป็นไขข้อช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟให้แสงสว่างเป็นการเสริมดวงนะเด็กจะให้โชคให้ลาภใครอยากดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีมีค่าครูเริ่มต้น1คำถาม39 บาทช่วงนี้อาจารย์รับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินวางแผนชีวิตวางแผนเกษียณโรคร้ายแรงชดเชยรายได้ต่างๆและลดหย่อนภาษีปรึกษาฟรีทักแชทมาได้ทุกวันโทรได้ทุกวันทักมาหากันเดี๋ยวจะให้คำแนะนำและให้ความคุ้มครองนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ